เช็คดูค่ะว่าในเจ็ดตัวสุดท้ายของเบอร์โทรศัพท์มือถือของคุณมีชุดคู่เลขสองสี่หรือสี่สองหรือเปล่านะคะชุดคู่เลขนี้เป็นชุดคู่เลขเมตตามหานิยมค่ะช่วยในเรื่องของการเงินการงานและความรักได้ดีมากๆเลยนะคะแต่ชุดคู่เลขสองสี่หรือสี่สองนี้จะต้องไม่ประกบชุดคู่เลขที่ไม่มงคลนะคะแต่เช่นถ้าเป็นสามสี่สองอันนี้ไม่ดีเลยค่ะทำให้เกิดมีปัญหาปะทะกันบ่อยๆนะคะและชุดคู่เลขนี้ก็กันทรัพย์ด้วยนะคะสี่สองหรือสองสี่ถ้าอยู่ในโซนหน้าของเจ็ดตัวสุดท้ายนะคะจะดีมากๆเลยนะคะเพราะเป็นชุดคู่เลขตระกูลเสน่ห์ค่ะอยู่โซนกลางก็ได้นะคะแต่ถ้าอยู่โซนสุดท้ายอาจจะเกิดผลดีน้อยกว่าอยู่โซนหน้านะคะใครที่ใช้เบอร์มงคลอยู่นะคะอย่าลืมอุทิศบุญให้กับครูบาอาจารย์ศาสตร์แห่งตัวเลขค่ะจะได้มีสิ่งดีๆในเรื่องของการงานการเงินเข้ามาเพิ่มมากขึ้นตามความหมายของชุดคู่เลขนะคะซึ่งจริงๆแล้วถ้าพูดถึงชุดคู่เลขตระกูลเสน่ห์นะคะก็มีหลายชุดค่ะนอกเหนือจากสองสี่ก็มีสองหกสองสาม หกเก้า สองเก้า อันนี้ก็ถือว่าเป็นชุดคู่เลขตระกูลเสน่ห์เหมือนกันนะคะเพียงแต่มีความหมายที่แตกต่างกันออกไปค่ะใครที่มีความเชื่อความศรัทธาในเรื่องของศาสตร์แห่งตัวเลขนะคะลองใช้ยันพลังตัวเลขมาเป็นตัวช่วยดูก็ได้ค่ะอย่างเช่นยันพลังตัวเลขชุดสี่สองแปดเก้านะคะซึ่งสี่สองก็เป็นชุดคู่เลขเมตตามหานิยมสองแปดเป็นชุดคู่เลขอำนาจบารมีเงินก้อนใหญ่แปดเก้าถ้าพูดถึงชุดคู่เลขนี้นะคะถ้าอยู่ในเบอร์มือถือก็จะเป็นชุดคู่เลขที่มีความหมายในเรื่องของแคล้วคลาดคงกระพันหนังเหนียวนะคะแต่ถ้านำมาเขียนเป็นยันพลังตัวเลขจะมีความหมายในเรื่องของการเงินนะคะอย่างเช่นยันพลังตัวเลขที่เห็นนี้นะคะเป็นยันพลังตัวเลขชุดสี่สองแปดเก้าซึ่งเราได้นำยันพลังตัวเลขนี้มาใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์ค่ะซึ่งกระเป๋าสตางค์ก็เป็นสิ่งที่เราพกติดตัวไปทุกหนทุกแห่งนะคะแล้วก็จะมีเคล็ดลับง่ายๆในการใช้ด้วยการอุทิศบุญนะคะใครที่มีความเชื่อความศรัทธาในเรื่องของศาสตร์แห่งตัวเลขก็ลองนำยันพลังตัวเลขชุดสี่สองแปดเก้านี้ไปใช้ดูนะคะก็ใช้ง่ายเลยทีเดียวค่ะสามารถพกติดตัวไปได้ทุกหนทุกแห่งเลยนะคะแต่ถ้าใครที่มีความรู้สึกว่าอยากจะให้กระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเราเป็นตัวช่วยดีๆในเรื่องของยันพลังตัวเลขนะคะซึ่งกระเป๋าสตางค์ของเราก็จะมียันพลังตัวเลขชุด สี่สองแปดเก้า หกสามเก้าห้า ซึ่งยันพลังตัวเลขชุด หกสามเก้าห้า นี้ก็จะช่วยในเรื่องของโชคลาภค่ะยันพลังตัวเลขสิบหกตัวพุทธคุณไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์และยันคาถาซึ่งพุทธคุณทั้งหมดนี้นะคะจะเสริมในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภค้าขายเสน่ห์เมตตารวมถึงชุดคู่เลขหนึ่งห้าเก้าซึ่งจะส่งเสริมให้มีโชคลาภเข้ามาแบบฟุกๆมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแล้วก็มีชุดคู่เลขตระกูลมหาเสน่ห์นะคะซึ่งกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเรามีทั้งใบสั้นใบยาวหนังวัวหนัง PU และหนังวัวลายจระเข้กระเป๋าสตางค์รุ่นหนังวัวเรารับประกันหนังแท้หนึ่งปีลูกค้าที่รับกระเป๋าสตางค์ของเราไปไม่ว่าจะใช้วิธีการโอนเงินหรือเก็บเงินปลายทางฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศท่านไหนที่ใช้วิธีการโอนเงินมีของแทนคำขอบคุณไปให้และเรามีเคล็ดลับวิธีการเปลี่ยนดวงทางด้านการเงินเป็นรูปแบบนามบัตรส่งให้ หรือไม่งั้นท่านไหนที่ทักมาทางไลน์รับทรัพย์นะคะเราก็จะมีเคล็ดลับเสริมเป็นเคล็ดลับเปลี่ยนดวงทางด้านการเงินเป็นรูปแบบคลิปส่งไปให้เพิ่มเติมหลังจากที่ใช้กระเป๋าสตางค์ของเราไปได้สักระยะหนึ่งหรือว่าลูกค้าท่านไหนที่อยากรู้ว่าเอ๊ะเคล็ดลับเสริมการเงินและโชคลาภตามศาสตร์ญี่ปุ่นของเรามียังไงบ้างซึ่งเราก็จะมีเคล็ดลับเสริมเป็นเคล็ดลับดึงดูดเงินและโชคลาภตามศาสตร์แห่งญี่ปุ่นดังจะเห็นได้จากรีวิวผลตอบรับของลูกค้าหลังจากที่ใช้กระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขมีเยอะจริงๆค่ะค่ะสนใจให้กระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเราเป็นตัวช่วยดีๆในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภค้าขายเสน่ห์เมตตาทักเรามาได้นะคะที่ไลน์รับทรัพย์ไม่ต้องพิมพ์แอดนะคะพิมพ์ R A B S U P ได้เลยนะคะหรือไม่งั้นก็ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สาม เก้า เก้า สอง แปด เจ็ด กระเป๋าสตางค์ของเรามีตั้งแต่ราคาหลักร้อยจนถึงหลักพันนะคะใบสั้นหนัง พี ยู ราคาใบละแปดร้อยยี่สิบเก้าบาทใบยาวหนัง พี ยู ราคาใบละเก้าร้อยแปดสิบเจ็ดบาทใบสั้นหนังวัวราคาใบละ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า บาทใบยาวหนังวัวราคาใบละ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า บาทใบยาวหนังวัวลายจระเข้รุ่นนี้เป็นรุ่น limited นะคะราคาใบละ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า บาทกระเป๋าโทรศัพท์ใบละเก้าร้อยแปดสิบเจ็ดบาททุกรุ่นทุกสีฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศถ้าเป็นหนังวัวเรารับประกันหนังแท้หนึ่งปีค่ะค่ะสนใจทักมาได้นะคะที่ไลน์รับทรัพย์หรือไม่งั้นก็ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สาม เก้า เก้า สอง แปด เจ็ด ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับฟังจนจบได้พบกันนะคะสวัสดีค่ะ